คลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีการซ่อมรูพิน ซึ่งมันหลวมมากนะครับ แต่จริงๆวิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดก็คือการซื้อไอ้ตัวพินหมุดกดสายใหม่ แต่ในกรณีมันสุดวิสัยจริงผมไปเอาหมุดพินในสต็อกผมมาใส่ก็หลวมแบบนี้ครับ มิฉะนั้นแล้วไม่ได้เป็นที่หมุดพินแล้วอาจจะเป็นที่รูมันมิฉะนั้นแล้วมาดูวิธีการแก้ไขยังไงนะครับให้พินกลับมาแน่น เหมือนเดิม ไปดูนะครับโอเควิธีทำง่ายๆครับเพื่อนเอาทิชชู่มาหนึ่งแผ่น นี่ในลักษณะนี้ครับเอาหมุดมา เพื่อนๆก็ ทำตามผมนะประมาณนี้ พันไป พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับถ้ามันหลวมมากก็พันหลายรอบอย่างกรณีผมพันแค่รอบเดียวพอ พันรอบเดียวจากนั้นเพื่อนๆ เตะทิ้งไปเลย นี่พันลักษณะนี้ไม่ต้องพันเต็มนะครับเอาประมาณสักครึ่งหนึ่ง จากนั้นปลายก็ พับเก็บมาสักหน่อย ประมาณนี้ หลังจากนั้น ไปแทงที่รูเลยครับจากนั้นเรามายัดตัวนี้เข้าไปเดี๋ยว ผมเอาสักรูที่2แล้วกันโอเคนะครับ เหตุที่ต้องเก็บปลายนี้เพราะเราจะได้ผลักทิชชู่เข้าไป ผลักเข้าไปนะครับ ผลักเข้าไป สึกว่าทิชชู่มุดเข้าไป ข้างในละก็ค่อยๆถอดออก เห็นไหมครับเราจะไปเพิ่มความหนาของรูทำเป็นปลอกเพิ่มความหนาของรูหลังจากนั้นใช้กาวร้อนนะครับ ค่อยๆหยอดนะครับเพื่อนๆค่อยๆหยอด เพื่อ ติดทิชชู่เข้ากับไม้นี่ ค่อยๆหยอดนะครับเพื่อน พอหยอดเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆใช้ไม้ลูกชิ้นแบบนี้ เข้าไปเพื่อ นี่กลิ้งกลิ้งกลิ้งให้ทิชชู่เนี่ยมันแนบกับไม้ นะครับ ก็เพื่อที่จะทะลุไอ้ตรงที่ ทิชชู่เราพับขึ้นมาเลย หลังจากนั้น เพื่อน ก็ลอง เสียบมันเข้าไปดู นี่แน่นแล้ว ถ้ารู้สึกว่ามันแน่นไปนะครับ ก็ใช้กระดาษ ทรายแต่งนี่อันรูนี้ยังไม่แต่งนะครับ หลวม พอเราใส่ไปแล้ว ฟิตละ อาจจะฟิตไปถ้าฟิตไปก็ให้ใช้วิธี ใช้กาวนะครับ ใช้กระดาษ ทรายนะครับ ประมาณนี้ กระดาษทรายมาขัด ให้รูมันหลวมเข้าไป ถ้ามันรู้สึกว่าเราคำนวณผิดนะอย่างตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันฟิตไปนิดหน่อย กระดาษทรายแต่งที่รู หมุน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 ขัดขัด แทงแทง ไม่ให้มันฟิตมากไป ไม่ให้มันหลวมมากไป โอเค หลังจากนั้นก็ทดสอบดูที นะผมว่าโอเคนะ ต้องประมาณนี้ต้องประมาณนี้ โอเค เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ เทคนิคง่ายๆในสไตล์ DIY ถ้าเพื่อนรู้สึกว่าโอ้มันมีขอบมันลักษณะเห็นเป็นขาวๆนี้ไม่สวยก็ ใช้ อย่างนี้ <laughs> กาเคมีแต่ง ทาสีหน่อย แค่นี้ก็เนียนละ แค่นี้ก็แจ่มละ โอเคหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จับให้เนียนๆเช่นเคยครับเพื่อน